นี่ทุกคนป๊าดติต้น ดูนี่มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะเรียงรายกันไปเนาะเนี่ย แต่ตอนนี้เขาเจ้ากำลังปรับปรุงทางเข้าทางเดินใหม่เป็นอุโมงค์ต้นไม้ไปเลยได้พี่น้องห่มตลอดสาย เนาะอ๋อใกล้หม่องอัน ตึกมาลีนนท์ตึกช่องสามเห็นบ่พี่น้อง สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับพ่อบ้านเนาะมื้อนี้ ผมก็อยู่ที่ ในเมืองเนาะ ผมอยู่ซอยสุขุมวิทยี่สิบหกเนาะมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งซอยอันนี้เนาะ เป็นหยังคือพามาเบิ่งว่าซั่น ซอยสุขุมวิทมันก็คือเป็นซอยธรรมดาทั่วไปเนาะ แต่สำหรับคนอื่นอาจจะว่าเป็นซอย ซอยถนนธรรมดาทั่วไปแต่ว่าสำหรับข้อยอะมันมันบ่ธรรมดาเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะนี่ๆพี่น้อง เห็นบ่ ปลูกต้นไม้ ตาม ตามริมทางสองฝั่งนี่เนาะ มีฮู้บ่ว่ามีแต่ต้นไม้หยังมีแต่ต้นไม้ประดู่เนาะต้นไม้ดู่นี่ เรียงรายเป็นอุโมงค์ไปเลยเนาะเดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องติดตามเบิ่ง เดี๋ยวนี่ๆๆเนาะ นี่เห็นบ่ อันนี้คือซอยสุขุมวิทยี่สิบหกเนาะออกฝั่งนี่ก็สิไปถนนพระรามสี่ เนาะพี่น้อง ไปทางนี้ก็สิเป็น สุขุมวิท เนาะถนนสุขุมวิท ถนนถนนสุขุมวิทไปไปมากับ มากับเท้าบุญมา <laughs> มากับ เท้าบุญมาหมาขี้ดื้อนี่เนาะเดี๋ยวเฮาสิพาเดินไปเบิ่ง งามงามพี่น้องซอยนี้ร่มเย็นขนาดเดี๋ยวสิพาข้ามไปเบิ่งฝั่งนั้นเนาะ ไปไปไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะอันนี้คือคือซอยนี่คือแปลกกว่าหมู่เนาะคือปลูกต้นไม้เบิ่งก่อนนี่ต้นไม้กับต้นประดู่มีแต่ต้นใหญ่ๆป๊อดพี่น้องเอ้ย มีแต่ต้นใหญ่ๆเด้ นี่ตอนนี้เขาเจ้ากำลังปรับปรุงทางเท้าทางเดินเนาะ เฮ้ยแม่นหยังนะ เขาเจ้ากำลังปรับปรุงทางเท้าทางเดิน เบิ่งดีกว่าโอ้ยต้นไม้ ต้นไม้กับสายไฟก็ยังอยู่นำกันเนาะเขาเจ้าก็ตกแต่งแค่ ส่วนหนึ่งก็คือ น้องนี่แนมไปเบิ่งก็ เห็นบ่ อันนี้เฮาอยู่ที่หน้าห้าง หน้าห้างสรรพสินค้า เควิลเลจ ทางนั้นก็สิเป็น ตึกมาลีนนท์เนาะ ตึกช่องสาม เดี๋ยวเราสิเดิน ข้ามไปฝั่งนั้น พาทุกคนไปเบิ่งเนาะ ไปนอกไป นี่เนาะตอนนี้เขาก็อยู่ห่างมองห่าง เควิลเลจเนาะ เควิลเลจสุขุมวิทยี่สิบหก นี่ทุกคนปาติต้น ดูนี่มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะเรียงรายกันไปเนาะเนี่ย แต่ตอนนี้เขาเจ้ากำลังปรับปรุงทางเข้าทางเดินใหม่ แถวนี้ก็เป็น จุดหนึ่งที่แบบคนหนาแน่นหลายเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เขาก็มา พาท้าวบุญมามาเดินในเมืองเนาะ โมแมนแล้วเฮ้ย ท้าวบุญมาและพามาเดิน <laughs> เพราะว่าเขาคือเจ้านายเนาะ อ๋อติ ต้นไม้ใหญ่หลายมันก็ ทางเดินทางเข้าก็เริ่มผุพังเนาะเขาเจ้าก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่เห็นบ่เฮ็ดใหม่เบิดเลย เออเป็นหยังคือว่ามาถ่ายให้เบิ่งเพราะว่า เป็นหยัง เพราะว่าซอยนี่เบิ่งดูร่มเย็นสบายสวยงามเป็นอุโมงค์ต้นไม้ไปเลยได้พี่น้องห่มตลอดสาย เนาะ ห่มตลอดเลย ร่มเย็น นี่ ทางนั้นก็ไปทะลุไปพระรามสี่เนาะ ไปทะลุพระรามสี่ได้ มองนี่ก็จะเป็นร้านอาหารเวิ้ง เป็นเวิ้งเป็นร้านอาหารต่างๆเนาะ เดี๋ยวนี้คือว่าแบบเป็นพื้นที่เจริญอีกหมองหนึ่งอีกเนาะ ว่านี่โมเมนต์หยังดอกผมมาถ่ายให้ทุก ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่านี่ต้นไม้นี่ร่มเย็น เย็นตลอดทาง แต่ถนนนี่ก็สิเป็น ถนนสวนสวนเลนกันเนาะ สองเลนสวนทางกัน เนาะ ต้นไม้ก็มีเป็นต้นไม้ประดู่ซำได้พี่น้องเลยต้นไม้เป็นราคาซ้ำ โอ้สุดยอดอลังการเลย นี่แหละเนาะประเทศไทยถ้าผู้ใดเคยเห็น ถ้าผู้ใดเคยมาแถวนี้ก็ คอมเมนต์ในเด้อพี่น้อง <laughs> เอาพาเอาพาท้าวบุญมาขามมาฝั่งนี่เลยเอามาเบิ่งมาพี่น้อง ไปนี่ไปที่ยังบ่เคยเห็นเนาะว่า นี่พี่น้อง แนมมันซื้อตรงอะไรเด้ โอ้ มีแต่ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ประดู่เนาะ ไปไปไป ท้าวบุญมาได้พามานี่ดึงมาอยากมาขยันขยัน เอาพาไปเอาเต็มที่เลย คือฝั่งนี่ ฝั่งนี่คงสิเฮ็ดคือกันแหละเนาะ เขาเจ้าปรับปรุงทางเดินทางเข้าใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย เนาะมื้อนี้เฮาก็พามาอัปเดต เขาพอดีได้มีโอกาสเข้ามาในเมือง <laughs> มาเจอพอดีเลย มาเจอเขาเจ้าทางป่า อ่านี่ สุดไปทางนั้นก็สิ ไปทางใดล่ะท้าวบุญมาเฮา ไปทางใดล่ะบัดนี้เฮา เดินเดินแอบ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 เข้ามาทางนี้เขาเจ้าสิหายพอเนาะ โอ้ยเนาะ นี่เอาพามาเบิ่งเนาะ โอ้ยรถคือลายแท้บุญมามาทางนี้ ไปไปกลับกลับกลับ เข้าทางข้ามทางเดิมดีกว่ารถเยอะเหลือเกิน ไปไป เดี๋ยวเดินกลับดีกว่า ไป นะทุกคนเนาะ นี่พี่น้องเนาะ เบิ่งแน่หัน ว่าจุดนี้น่ะร่มเย็นแห้ง เบิ่งแน่หันแต่ว่าเขาเจ้ากับ เขาเจ้าก็มีคนกวดเนาะถนนตลอดได้บ่ให้ บ่ให้หกได้พี่น้องเอ้ยสะอาดสะอ้างงามตาเนาะก็คือ พระเจ้ามี คนกวดถนนตลอดเวลาได้ อยู่ในเมืองกรุงเทพเนาะ อ่านี่ ไปไปไปข้ามแล้วไป บ้าจะไปวิ่งไปหา ไม่เอาไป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  ไปแม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้ว โอ้มาในลานนี่นี่เนาะใกล้หม่องอัน ตึกมารีนนท์ตึกช่องสามเห็นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ ท้าวบุญมาพามาเที่ยว โอ้เนาะหม่องนั้นอันตึกกัน ตึกช่องสามพี่น้องมื้อนี้เขามามองเบิ่งมองใกล้ๆตึกช่องสามเนาะมาเที่ยว พาบุญมามาหาแม่อีกแล้ว โอเคเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพามาเบิ่งซอยสุขุมวิทยี่สิบหกเนาะ ว่ามันแปลกตาแปลก แปลกใจเนาะแปลกตาแหละเพราะว่าบ่เคยเห็นซอยแบบนี้เนาะเป็นอุโมงค์ต้นไม้สุดซอยเลยทะลุจาก สุขุมวิทมาถนน พระรามสี่มาคลองเตยเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย